ปะปา ปะปาปะปะปะปา ปะปาลาลา <coughs> โอเค วันนี้พกทุนมา500นะครับผม โอ้ยแต่ไป28,000รอบนู้น ไม่ได้เล่นเกมเสือสักพักละ มา ก็จัดไป เดี๋ยวเราไม่ต้องพรรณนาพูดพร่ำอะไรเนาะก็เดี๋ยวจัดกันเลยทุน500เบ็ด10 50ตา มาดูกำไรหรือขาดทุนแค่นั้นโอเนี่ยเปิดแรกมาก็ตำลึงทองไปดิ200เอาเรื่อง นะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ผมขออนุญาตเปิดเพลงฟังดีกว่า เปิดเพลงมันจะโดนลิขสิทธิ์ไหม โดนแล้วก็ไม่แคร์หรอก ไปครับผมตำลึงทองอีกแล้ว200นะแถวละ200อ่ะถ้าเต็มหน้าเท่าไหร่วะเนี่ย มา สำหรับใครที่สงสัยว่าผมเล่นเว็บไหนนะครับผม ให้ไปดูข้างล่าง คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ เลื่อนลงไปดูเลยไป ตำลึงมา5แถวแล้วอะ1,000อะเอ้ยไม่ใช่ดิกี่แถวนะ3แถวแล้วมั้งนะ มาโยนแล้วโอ้แต่เป็นส้มว่ะส้มไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ถูกสุดละส้ม แต่มันก็น่าจะให้โอ้โหแม่คูณ10ด้วยกำลังจะพูดมันน่าจะให้คูณ10แน่ๆโอ้เซ็งจัด คูณ50ไม่ใช่คูณ50อะไร50 บาทโอ้นี่ดิดอกนี้ดิวายโอ้โหสวย520ไปดิโอ้ยวายมา บึ้มบัมจัด บึ้มบัมซัมเบ้อ้าวโยนไปดิ ถุงเงินมา ขอเต็มเต็มเหรอวะ เต็มเต็มเหรอวะ อีก2ช่องเอง อีก2ช่องเอง2ช่องเขาอะฮะ ไปดิครับผม1,000อ่ะอ่ะฮะอ่ะฮะ โอ้โห กำไรอย่างง่ายๆนะฮะ ดูดิ นี่เรากดไป50ตาใช่ป่ะนี่กดไป20ตาเองกำไรมา1,500เฮ้ยกำไรมา2,000อ่ะ เทอร์โบไปดิอุ้ย เท่าไหร่วะเนี่ยดอกเนี้ย 7,000โอ้ พอ พอพออุ้ยโยนด้วยโยนอีกเอา มาดิคูณ10มา มึงจะมามึงมาให้เต็ม มึงจะมามึงมาให้เต็ม มึงจะมามึงมาให้เต็มมาดิ ไปอีก1,000โอ้ยแตกหมื่นสวย โอ้ยเอาเรื่องจัด ไอเสือนะไอเสือ โอ้ยตำลึงทองอีกดอกนี้ โอ้400โอ้โห หูไม่แตกค่อนข้าง โหพอเลิกเลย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  ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม